อิหยังน้อบาดนี้น้อ ห่วย ท่อนกล้วยหยังคือออกหน่อบาดนี้ ห่วย มันเป็นจั่งซั้น เอ้า อุ๊ย อุ๊ย มันคือจั่งบ่มีฮากบ่มีหยัง มันแห้งเบิดแล้วแหมนี่แหม เอ้า ตัดไว้ตั้งแต่โดนโดนพู้นเดะนี่ อุ๊ย คือเป็นจั่งซั้น ว้าย อุ๊ย ขนาดบ่ได้หัวบ่ได้เหง้ามันมาเดะ ตัดต้นมาแต่ตั้งแต่เดือนมีนาเมษาพู้นแหม นี่ก็จั่งว่ากันยาแล้ว เอ้า คือเป็นจั่งซั้น เอ้า ต้นกล้วยอิหยัง คือเกิดได้นะ คือออกหน่อได้นะ อุ๊ย มันนี่ มันเน่าเบิดแล้วแหม โอ้ย ตัดเป็นท่อนถิ่มไว้ซื่อซื่อก็เกิดนี่ติ อุ๊ย คือเป็นจั่งซั้น อุ๊ย เอ้า อุ๊ย เป็นตางึดแท้หั้นนี่ โอ้ โอ้ย คือเป็นจั่งซี้วะ ว้าย อุ๊ย อุ๊ย อยู่ซื่อก็พ่นพิงิขึ้นมา ว้าย คือเป็นจั่งซั้น อืม สร้างว่าแท้ อุ๊ย โอ้ ใบมันน่ะพู้นน่ะ นี่ต้นกล้วยหยังคือเป็นจั่งซั้น